สบายดีพี่น้องกับสบายดียามแลงพี่น้อง สาวบัวไลสิพาเลาะตลาดแก้งกอกพี่น้องเอ้ย สาวบัวไลกับพ่อเฒ่าจ้อยสิพาบุกตลาดเลยพี่น้อง ตลาดเมืองจำพร ไปเบิ่งพี่น้องสิมีหยังแหน่ในตลาดเนาะนะ ก่อนขากลับได้นี่พี่น้องเอ้ย ให้เราเอามาให้เบิ่งตามัน พากันเหมาสะดุ้งเมือตึกปลาพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝนวันได้ตก ตึกสะดุ้งรอถ่าเลย ซื้อสะดุ้งรอถ่าพี่น้องเอ้ย พากันเลาะตลาดพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ <laughs> เจ๊หกได้หัวโคม แม่ตานะเอาสะดุ้ง ได้สะดุ้งดังหนึ่ง
ได้ต่อบ่ได้หลุดได้
บ่ เดี๋ยวหยุดๆ เดี๋ยวไป โลเท่าได๋หมากม่วงนะ เดี๋ยวขากลับ <laughs> ขาออกก่อน โอ้ย ละเบิ่งก่อน หมากม่วง โลเท่าได๋ อ๋อ มาเด้อพี่น้อง มาเลาะตลาดนำกัน ฮะ มาซื้อเอาโตเมือปิ้งเอาเลยนะ จากสดๆ ร้อนๆ เลย เอื้อยคุณน่ะถือแก้วถือข้างยังเนาะ ฮะ
เจ้าหาบักม่วงน้อยมาแล้ว ประมาณน้ำเต้า
ไปซื้อปลาให้ 5,000 ขายโลด
ปลาแห้ง ปลาแห้ง มัดเท่าได๋ปลาแห้ง ปลาพี่น้อง ปลา ซื้อปลาเหมาปลา ปุ้ย เสียเมือตาก กะโพดกะโพ
มันนี่แหละ
อันเฮาจะเอาเมือตาก
ตากแห้งนี่นะ โอ้ ก่อนใส่เลย บ่น้ำแข็ง อันนี้มาตากใส่กัน 30,000 ใส่ก่อนเลย เลยบ่แม่ ตากแห้งพอดี
อาจารย์ <laughs> มันนานแห้งคือมันหนาๆแน่
นี่ปลาน้อย
ไหน
เอาเลยพ่อให้ 2 พูด 15บ่
พูดสองพูดละ 15 ตัวนี้ละสองพูด 15 เอาบ่
คนละ 15
น้ำมีน้ำใบชา
ป้าออนได้ซื้อเท่าไหร่ 30
เอาบ่เฮ้ย เอาอยู่นะ
อันนี้ได้ซะจังได๋นี่นะ ปลา ปลาพี่น้อง ปลาโพดปลาโพ อันนี้จะว่าตลาดปลา
ปลาพูดละ 10,000 แม่ 105,000 ก็มี 15,000 นี่พูด 15 15
ฮะ ดูเบิ่งก่อน เบิ่งเด้อ ขอปรุงหน่อย
ไปเลยเต็มบ้าน
บ่ได้เน่าบ่
โอ้ย ปลา
หาบ่นี่
อันนี้พูด 15 30 40 ก็ได้ 5,000 อันนี้ก็มาเอานะ 5,000 ก็ได้ 5,000 ก็ได้ ได้เกิน 5,000 บ่นี่ 5,000 นี่นะบ่
หาเลย ฮะ
325 ปลาใหม่
ห่อละ 10 ตัวนี้
ปลาใหม่ๆ ปลา
ตัวนั้นก็คือกันบ่น่
คือกัน
ห่อละ 10 ก่อนเดียว ป
ลาใหม่ๆ ปลายังบ่
ตัวนี้เด้นี่
325 ได้นะ
325
ประมาณนี้นะ
โพดโพว่าปลาเด้ <laughs> แม่ต้า <laughs> เจ็บใส่แล้วแหละ <laughs> แม่ออนน่ะเต็มที่ผู้สิหิวว่าซั่น แม่ต้าเหมาปลาพี่น้อง มันถืกอีหลีหรอ <laughs> พอซื้อนะ <laughs> เหมาปลาป้าเอ้ย สองถุงนี่น่ะ 70,000
ใส่ถุงเดียวกันบ่
เอาถุงตัวใหญ่นี่ใส่แม่ ตัวนี้เฮาสิหิ้ว เอาตัวบ่ใหญ่ปานใดนี่ แม่น <laughs> เอาเหมาปลาพี่น้อง ปลาอยู่ตลาดแก้งกอก โอ้ย โพดโพอีหลีหลอ โพดโพว่าหลาย <laughs> แม่ออนสิบ่ไหว <laughs> แม่ออนสิบ่ไหวละ ปาดโลดว่าซั่น กะโพดกะโพอีหลีเฮานี่ ใส่ละหมู่เฮาน่ะ ออกปะเลย <laughs> โอ้ย สะออนปลาเด้ อย่าเอาเมือใส่กะต่านำ <laughs> เมือใส่ เมือใส่ มาฮอดแล้วพี่น้อง สะออนแต่ปลา โอ้ย ปลาโพดปลาโพเบิ่งแน่นี่นะ เหมาซื้อปลาน่ะ สิมาตาก ปลาอีหลีอีหลอ เป็นฮ้อย ฮ้อยละ 5,000 ฮ้อยละ 5,000 ฮ้อยละ 10,000 แม่ต้าก็เลยซื้อพี่น้อง ซื้อสิมาตากดอก มันถืก มันถืก ปลาหลายน่ะ พอดีแคะตากส่ำนี้นะ ฮ้อยละ 5 สามฮ้อย 10 สะออนแล้วกะซื้อพี่น้อง ซื้อมาตาก ตากไว้กิน มันหลายอีหลี
ออนบ่ซื้อบ่
ซื้อ พี่ออนก็ซื้อ ซื้อ 40,000 จักเพิ่นซื้อหรือจังได๋ ซื้อบ่ป้าวอนน่ะ ปลาน่ะ สองถุงพี่น้องเอ้ย แม่ต้าน่ะส่ำสิแซะมื้อนี้ ไป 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 น้องคิด น้องนิด น้องสวนบ่ ไปแซะปลาตากนี่ คิดเอ้ย โพดโพอีหลีอีหลอ ยังว่าปลาไปเห็นนะ ป๊า ไผกะซื้อซ่อยแน่ ไผกะซื้อซ่อยแน่ <laughs> ซื้อหม่องละอันเจ้า ซื้อซ่อยกะเจ้า ซื้อเจ้านี่ ซื้อเจ้านั่น ปานนี้ยังฮ้องซ่อยแน่ ซ่อยแน่ ป๊าด ปลากะปลาอีหลีอีหลอได๋ ฮะ เอ้ย โชคน้อย มาลัดซื้อ มาลัดกินขนม พู้นเด้ ไผมาน่ะ ไปลัด ป้าติ๋ว ป้าสิเขามี
ฮะ ป้าติ๋วเด้นี่
แม่น ไปเอาข้าวจี่ลอยไป เอามาให้องุ่นแน่เด้อ ถุงหนึ่งเด้
องุ่นนำว่าสิ เอาไป
เอาข้าวจี่ไปลูกไป โอ้ เอาข้าวจี่นำลุงเจ้ยไป แม่ต้าเดี๋ยวสิเอาปลาขึ้นตากไว้เนาะ ขึ้นแซะนะ บ่ได้ตากดอก ค่ำได้ แซะเข้าตู้ไว้ มื้ออื่นจักสิตาก เพื่อสิแซะแล้วนะ ปัดโธ่ ไปพ่อต้าไปซ่อยแน่เด้อ คันว่าง
ถืกตัวนี้ไม่ว่าง
ฮะ
ถืกบ่ได้ ถืกบ่ได้ก็แม่นออก
โอ้ ถืกคอบ่ได้ <laughs> พ่อต้านี่จักเป็นอีหยังพี่น้อง ถืกตัวนี้บ่ได้ว่าซั่น
บ่ได้ บ่ได้ แม่นออกเลย
<coughs> เป็นหวัด
ไปกินข้าวยังเอาหมากม่วงมาสุกกิน แต่มันบ่คาว
พู้น
กินกับข้าว
พู้น นี่ก็ซื้อหมากม่วงแน่นะ ซื้อหมากม่วง 2 โล ม่วงสุก บ่ทันหมากมี่ เสียดายอยู่ เขาเจ้ามาขายปิ้งละ 10,000 หมากมี่นะ เออ มื้อนี้แดดโพดโพพี่น้อง ผักขี้เหล็กเฮาแห้งกรอบเลย โอ้ ลมพัดก็บ่ได้เด้นี่ ไฟเวิ้งๆ เลยได้นี่ ใส่พ่อตาอันตากขี้เหล็กให้ มันแห้งแฮง ฮะ <laughs> แม่อรเจ็บเบิดทีบเบิดแดน <laughs> พุ่น ออกกำลังกายเอาแฮง <laughs> เฮ็ดจังได๋ ขนาดนั่งซื่อๆ เด้นี่ <laughs> ฮะ เจ็บเบิด <laughs> ขนาดบ่แม่นซูเปอร์เด้นี่นะ มีแต่นั่งซื่อๆ มีแต่นั่งซื่อๆ ก็ยังพอแฮงแล้วว่าซั่น แม่อรว่า <laughs> ผู้ซ้อนนะนี่นะ ขยันผู้ขับนะ มันเต้นเลยจ้ะ
พ่อฝากมาให้นั่น พ่อดวงฝากมาให้นะแม่
เอาแม่ เอาแม่เลย เอาแม่งุ่น พ่อดวงฝากมาให้นะ แม่อ้ำฝากมาให้ด้วยนะ
แม่อ้ำฝากมาให้เจ้า เอาแม่ลอย แม่อ้ำฝากมาให้เจ้า เฮาสิไปแคะปลาตากก่อนพี่น้อง แซะปู้ เพื่อสิแซะแล้วนี่นะ บ่ได้ง่ายๆ ให้มันถืกพี่น้อง กว่าเฮาสิซื้อหลายนะ ราคามันถืก ซื้อเบิดนี่นะ แสน บ่ฮอดแสนซะ บอกว่า มันก็พอซื้อแล้ว บ่ฮอด 200 ปลาสองถุงน่ะ บ่ฮอดแสนพี่น้อง ถืกอีหลีหลอ ลาแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
โอ้ย